กินข้าวจ้า น่าอร่อยมาก นี่ ตำซั่ว กับหมูทอดจ้ะ สวัสดีจ้ะทุกคนแพรว่ามาแล้วจ้ะมาอีกแล้วจ้ะพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิมนี่ทุกคนมาดูคลิปนี้ฉันมีอะไร โอ้ยน่าอร่อยไหม อ่ะ นี่เลยจัดกันแบบเรียวๆแบบนี้เลยนะ นี่ นี่จ้ะมาชิม ตำซั่ว กับหมูพวงจ้ะหมูพวงทอดเมื่อกี้นี่ แล้วก็มีไข่เค็ม แบบน่ากินมาก ขออนุญาต ชิม เป็นตาแซ่บมากเลยนะ หืม อร่อย อืม จีนจ้ะ อืม อืม ใส่ถั่วมีมะกอกด้วยมะกอกแช่แข็งไว้ อืม ชิมไข่เค็ม ขออภัยฉันกินข้าวมือใส่เลยทุกคน ไข่เค็ม แบบนี้ อืม อือหือ นะ มาต่อกอกสองเมื่อกี้ไม่ทันนัดเลย มาชิมหมูพวง อืม ฟินมาก ใครอยากรู้การคืนชีพขนมจีนเนาะก็ไปดูคลิป ที่แล้วนะ ขนมจีนซื้อมาเนี่ยไม่ต้องทิ้งเลยนะ แช่ตู้เย็นไว้ ถ้าไม่ถ้าไม่ใส่ตู้เย็นมันจะบูดเนาะถ้าใส่ตู้เย็นมันไม่บูดจ้ะ เราเองก็เอามาคืนชีพได้ขนมจีนสดเนี่ยแหละเนี่ย มา ดูคำใหญ่ๆ อืม อร่อย กินได้เหมือนเดิม แซ่บมาก ตำมั่วตำซั่วจ้ะ ใส่ถั่ว นี่มันก็เหลือ ถั่วเหลือมีแต่ของแบบมีเหลือในตู้เย็นทั้งนั้นเลย ขนมจีนก็ซื้อมามันเหลือแช่ตู้เย็นไว้ ป้าดูเหงื่อแตก แซ่บไหมล่ะ อืม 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 มีความสุข อร่อย อืม ไข่เค็ม อีกสามคำจะไปละ คำตาสวด พัดเหงื่อ ในบ้านก็เปิดพัดลมนะ แต่ดูเหงื่อฉัน อืม คำหนึ่ง อืม เอ็ม บ๊ายบายจ้ะ